And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้วันพุธพรุ่งนี้พฤหัสบดีปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อีกแล้วครับท่านนะครับผมแหม กิจกรรมต่างๆ ก็ทยอยหมดเวลาลงไปนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะครับว่ากิจกรรมที่จะหมดเวลาเนี่ยคุณเก็บกันครบหมดหรือยังนะครับผมใครที่พลาดไปใครที่ลืมเดี๋ยวจะเสียดายทีหลังนะครับผมมันย้อนไม่ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรมาน่าสนใจหรือเปล่านะพรุ่งนี้นะเพราะว่ามันก็ใกล้เข้าสู่การอัปเดตใหญ่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตเล็กๆด้วยนะครับผมเนาะอ่ะส่วนใหญ่ผมก็จะพูดทำคลิปแยกๆไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมแต่ในคลิปนี้เรามาดูภาพรวมกันอีกทีนึงนะครับผมถ้าดูกิจกรรมตอนนี้นะครับผมเอาของที่กำลังจะหมดก่อนนะครับผมแพ็คนะครับ Daily Game กำลังจะหมดนะครับผมนี่พรุ่งนี้หมดนะแต่ถ้าตามกำหนดเดิมจะหมดนะครับแต่จากประกาศล่าสุดนะครับก็จะมีการขยายเวลาไปอีกนะครับจนถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะครับก็เป็นไปได้ว่าไอ้แพ็คเปิดก็จะต้องขยายไปเหมือนกันนะครับสมมุติว่าใครลืมใครไม่ได้เปิดหรือว่าใครอยากจะกักจะดองไว้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกได้ครับเป็นตัวเลือกได้ถ้าจากประกาศแล้วเนี่ยไอ้แพ็คพวกนี้ก็จะต้องขยายเวลาต่อไปอีกนะครับบางคนเนี่ยถ้าเหลือตัวที่ต้องการตัวเดียว2ตัวอย่างเงี้ยนะครับก็เปิดไปเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมันมีเพิ่มนะ <laughs> สมมตินะมันก็อาจจะเป็นตัวที่เราไม่ต้องการก็ได้ไม่อยากได้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ทยอยเปิดไปเยอะมากนะครับแต่ก็เหลือบาง ID ไว้เผื่อมาทำคลิปบอกกันนะครับผมจะได้รู้กันนะครับผมอ่ะสำหรับ Daily Game นะครับผมด็อกบาร์ก็เช่นกันนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็หมดพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับผมแพ็คดราก้อนบอลนี่ยังไม่หมดนะครับผมแพ็คดราก้อนบอลเนี่ยหมดอัปเดตพอดีเลยนะ13 สิงหาคมนะครับผมไอ้ที่บอกว่า 13 สิงหาคมเนี่ยเพราะว่าจากประกาศล่าสุดนะครับผมก็เหมือนจะมีการอัปเดตในวันที่ 13 สิงหาคมนะฮะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ไวหน่อยนะครับผมก็ช่วงเวลา 4 โมงเย็นนะครับเนาะ4 โมงเย็นของวันพุธนะครับผมแล้วก็ปิดยาวเปิดวันเพื่อยังไม่ได้บอกกำหนดเปิดนะครับผมแต่ถ้าดูจากประกาศไอ้เกี่ยวกับ Daily Game หมดเนี่ยก็อาจเป็นไปได้ว่าปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นวันพุธนะครับแล้วก็จะได้มีเวลาหน่อยนะปิดไปวันพุธวันพฤหัสประมาณวันกว่าๆเกือบ2วันนะครับผมแล้วก็เปิดช่วงเย็นวันพฤหัสบดีนะครับหรือไม่ก็อาจจะค่ำๆหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดอัปเดตเยอะเนี่ยก็อาจจะปิดเปิดวันศุกร์นี่ <laughs> เดี๋ยวรอดูประกาศอีกทีนึงนะครับว่าจะปิดวันไหนเปิดวันไหนกันแน่นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตใหญ่นะครับทำไมพี่ต้องพูดไปแล้วหัวเราะไปแล้วครับนั่นน่ะสิครับผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> นั่นไงอีกแล้วอ่ะอีกอันหนึ่งที่จะหมดนะครับผมก็คือกิจกรรมครบรอบ 30 ปีนะครับทั้ง Big Time นะครับผมอันนี้นะถ้าเกิดใครยังเก็บไว้ยังไม่ได้เปิดหรือยังไม่ได้เคลียร์คุณก็ยังมีเวลาจนถึงวันพรุ่งนี้ 8:59 น.นะครับผมไปเคลียร์อีเวนต์ไปเคลียร์ Objective ภารกิจนะครับเพื่ออยากจะเปิดให้ครบนะครับผมหลาย ID ผมเปิดครบไปแล้วนะครับแต่บาง ID ผมก็เล่นไม่หมดเล่นไม่หวัดเล่นไม่ไหวนะครับผมนี่เอาอย่าง ID นี้เนี่ยผมยังเคลียร์ไม่หมดเลยนะผมยังไม่ได้เล่นเลยแต่ผมต้องไปเล่นนะเนี่ยผมยังไม่ได้ไปเคลียร์ภารกิจ Objective นะไอ Epic ครบรอบ 30 ปีมันมีทั้ง Epic แล้วก็ Big Time ใช่ปะ Epic มี2แพ็คใช่ไหมครับเนี่ยไอแพ็คนี้ก็จะหมดเหมือนกันนะครับผมใครที่แบบมีหลาย ID หรือว่าลืมหรือว่าเพิ่งเข้ามา เล่นหรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นอะไรเงี้ยก็ไปเคลียร์ให้หมดนะครับหมดเวลาพรุ่งนี้นะครับผมตัว Epic ดีๆเพียบเลยนะครับID นี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปเคลียร์ภารกิจแป๊บเดียวนะครับภารกิจมันรวมนะครับมันจะเป็นภารกิจรวมครับคือเราสามารถที่จะเล่นได้ไวนะครับผมอย่างเช่น eFootball League เนี่ยก็ไปยิงบอทก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นกับคนก็ได้นะครับยิงประตูเท่าไหร่นะ6ประตูนะครับแล้วก็เคลียร์VSAI ไปด้วยในตัวนะครับผมทัวร์อีเวนต์ไม่จำเป็นต้องเคลียร์หมดนี่ครับ PVP Match นะครับเนี่ยจับคู่ 2 เครื่องนะครับผมเล่นfriend match แล้วก็กดยอมแพ้ไป9แมตช์นะครับแป๊บเดียวเองก็ครบ15แล้วนะครับแป๊บเดียวทำแค่2อัน3อันก็ครบเลยนะครับผมไวมากนะครับผมก็เคลียร์ไปเยอะแล้วนะครับเดี๋ยว ID นี้ต้องไล่เคลียร์เก็บเหมือนกันนะครับเสียดายฮะเสียดาย Epic ฟรีทั้งทีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บนะครับบางคนก็ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนะอันนี้เปิดสุ่มฟรีนะครับอ่ะผมยังไม่ได้เปิดก็กดเปิดสุ่มฟรีไปนะครับปึ๊บปึ๊บนี่อ่ะได้ใครเอ่ยสตอยโควิดครับเนี่ย ก็ไปไล่เคลียร์ไล่เก็บให้หมดแล้วกันนะถ้าเสียดายนะครับแพ็คเปเล่ก็หมดเวลาเหมือนกันนะครับผมเป็นไปได้ว่าอาจจะมีแพ็คใหม่มาแทนแพ็คเปเล่นะครับผมก่อนที่จะอัปเดตใหญ่นะอาจจะเป็น Epic เวอร์ชันใหม่ตัวเก่าเวอร์ชันใหม่หรือว่าจะเป็นตัวใหม่เพิ่มเติมหรือเปล่า ตอนนี้ก็มีข่าวลือข่าวเรื่องนะครับผมเกี่ยวกับ Epic ใหม่โรนัลโด R9 มีภาพหลุดออกมาจริงหรือไม่อะไรเงี้ยนะคือถ้าเป็นตัว big big อะผมว่าถ้าผมเป็นพี่โคนะผมจะปล่อยมาช่วงหลังอัปเดตอะพออัปเดตปุ๊บปล่อยตัว big big เลยตัว big big ไหนถึงตัวที่มีชื่อเสียงนะครับสมมติโรนัลโด R9 สมมติซีดานอองลีอะไรเงี้ยผมจะปล่อยในช่วงนั้นแต่ก็ไม่แน่นะเราก็เอาเดาใจพี่โคลำบากเหมือนกันนะครับผมเนาะแพ็คเขียวนะครับถ้ามีอีกนะฮะก็จะต้องเป็นแพ็ควนแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีประกาศว่าภาพเปยของการ์ดเขียวไม่มีนะครับผมแสดงว่าเป็นแพ็ควนถ้าจะมีนะ Encore Star เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าจะเป็นชุดไหนก็สุดแล้วแต่นะครับผมจะเป็นเขียวเป็นม่วงหรือไม่มีเลยนะครับแพ็ค Showtime ของบราซิเลียลีกเจลีกนะครับผมก็หมดเวลาเหมือนกันนะครับถ้ามีมาเปลี่ยนแทนที่แพ็คนี้นะครับก็คงเป็นพวกแพ็คลีกของประเทศต่างๆอย่างเช่นลีกตุรกีไหมสลับกันไปมาเงี้ยนะหรือว่าลีกไทยไทยลีกไหมเอาซะหน่อยได้ไหมและที่สำคัญนะครับผมแพ็ค Big Time MSN ก็จะหมดเวลาเหมือนกันนะครับแพ็คนี้มาแค่สัปดาห์เดียวเว้ยอันเนี้ยผมว่าน่าสนใจนะครับผมส่วนใหญ่ปกติเวลาจะอัปเดตใหญ่อะพี่โคมักจะเอาแบบแพ็คมาวนที่มันผ่านมานะครับผมช่วงท้ายภาคแบบเนี้ยเหมาะกับการวนที่สุดนะครับผมวนมาแล้ว MSN แล้วคุณคิดว่าจะมีแพ็คอะไรในอดีตนะครับผมที่คนเปิดเยอะๆอะมาวนให้เราได้เปิดกันไหม อันนี้น่าคิดนะครับแต่เราก็อดใจไว้บ้างนะครับผมมีตัวเก่าๆมาอดใจไว้หน่อยเพราะไม่แน่เนี่ยอัปเดตใหม่มาการ์ดมันอาจจะขยับเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับผมนักเตะ2 skill พิเศษ3 boost หรือว่าระดับค่าพลังมันเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะแล้วก็ Link Up System นะระบบ Link Up เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องระบบใหม่นี้อีกทีหนึ่งในคลิปอื่นแล้วกันนะครับผมเนาะอันนั้นน่ะมันก็ต้องคำนวณ คำนึงถึงเรื่องของแพ็คที่จะเปิดด้วยนะครับผมส่วนแพ็ค Showtime นี้ก็เหลือถึงวันจันทร์นะยังอยู่ถึงวันจันทร์นะครับประมาณนี้ฮะถ้าเป็นแพ็คที่กำลังจะหมดเวลาผมว่าหลายคนที่เข้าเกมทุกวันนะครับผมเล่นทุกวันก็รู้ดีรู้ตัวเองดีอยู่แล้วนะครับว่าอันไหนจะหมดอันไหนจะเก็บนะครับแต่บางคนน่ะก็เข้าใจเนาะวัยทำงานบางคนไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเกมหรือว่าไม่ได้สังเกตนะครับผมก็มาดูคลิปแล้วกันนะครับว่าอันไหนจะหมดอันไหนกำลังจะมานะครับแต่อันที่จะมาอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับผมก็คือจากประกาศที่เขาให้โหวตนะครับผมเกี่ยวกับ Big Time อ่ะมันมี survey เนี่ย survey ก็คือสำรวจเนาะแบบสำรวจนะครับผมบางคนก็ตอบไปแล้วนะครับอันนี้อันหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ให้ทำแบบสำรวจหลังจากจบงานอีเวนต์วันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับผมโหวตว่าคุณอยากจะให้ Big Time คนไหนเข้ามาในเกมจริงๆมันมีหลายข้อแต่มันมีข้อหนึ่งที่หลายคนเนี่ยให้ความสนใจมากที่สุดก็คือคำถามที่ว่าอยากให้มี Big Time คนไหนนั่นแหละแต่เขามีดอกจันไว้ด้วยนะเผื่อใครไม่สังเกตนะเนี่ย voting campaign นะครับผม Big Time voting นะมันมีหลายโหวตช่วงท้ายภาคเนี่ยอันนี้คือหนึ่งในโหวตที่เราโหวตกันไปนะครับผมเป็นหัวข้อที่หลายคนให้ความสนใจมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนเรามีส่วนร่วมในการโหวตว่าเราอยากให้มี Big Time ในเกมตัวไหนเข้ามานะครับผมและถึงแม้พี่โคจะยังไม่ได้เฉลยนะว่าผลโหวตเนี่ยเป็นนักเตะคนไหนที่ได้รับการโหวตมากที่สุดนะครับอันนี้ปิดโหวตไปแล้วนะล่าสุดคือปิดโหวตไปแล้วนะครับผมถึงแม้พี่โคไม่ได้บอกว่าคะแนนล่าสุดเนี่ยคะแนนสุดท้ายเนี่ยนักเตะคนไหนที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดที่อยากให้เป็น Big Time นะครับผมแต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเดาได้นะนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะหรือว่า CR7 นะครับเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นการ์ด rare นะเพราะมันเป็นตัวที่ไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับผมอย่างที่รู้กันว่าพี่โดก็ไปทำเกมของตัวเองใช่ปะ แต่ไอ้ดอกจันที่ผมว่านะครับผมเนี่ยไอ้บรรทัด2นะครับเขาบอกว่า unlicensed players will not be <laughs> คือไอ้ดอกจันบรรทัดที่2เนี่ยครับเขาบอกว่านักเตะที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผมจะไม่ถูกรวมอยู่ในคือจะไม่มีโอกาสได้ทำเป็น Big Time อ่ะนะอันนี้เนี่ยใจแป้วเลยนะโรนัลโดเหรอ Big Time คืออะไรครับนักเตะในอดีต Big Time คือร่างที่ทำผลงานได้ในอดีตในช่วงเวลาหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งนะครับนั่นคือ Big Time โอเคถ้าเป็นโรนัลโดโชว์ทง Showtime หรืออะไรพวกเนี้ยพี่โดเขายังไม่แขวนสตั๊ดไงถ้าเกิดไปเตะในรายการ AFC Champions League เนี่ยฮะก็ทำ Showtime ได้ปกตินะครับผมถ้าไปเตะกับในนามทีมชาติก็ทำได้ Showtime ปกติไงแต่สำหรับ Big Time มันต้องเป็นผลงานย้อนยุคไงแล้วย้อนยุคที่หลายคนอยากให้มีก็คือพวกเก่าๆเลยนะ Big Time แมนยู Big Time ยูเวนตุสเรอัลมาดริดอะไรพวกนั้นนะครับผมซึ่งก็ถ้าดอกจันตรงนี้เนี่ย unlicensed players นะครับผมก็จะไม่มีลิขสิทธิ์ไงนะแล้วก็ยากมากนะครับผมที่จะทำย้อนยุคพวกเรอัลมาดริดอะไรต่างๆนานานะครับแต่ล่าสุดนะครับผมวันเนี้ยเมื่อวานนะครับทาง eFootball Official นะครับผมก็ได้มีการโพสต์ว่าสำหรับการเปิดโหวต Big Time นะครับผมจากกิจกรรมครบรอบ 30 ปีเนี่ยตอนนี้ได้ปิดโหวตแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกท่านที่โหวตกันเข้ามานะครับนักเตะที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดจำนวนมากที่สุดนะครับผมจะถูกปล่อยตัวออกมา ในแปลตรงๆ แปลแบบบ้านๆเลยก็คือจะถูกปล่อยออกมาเป็นการ์ดทีมชาตินะ National Team Players นี่ ถ้าแบบนี้เนี่ยพี่โดมีหวังมากๆนะครับผมในนามทีมชาตินะครับ เพราะว่ามันจะไม่ติดเงื่อนไขพวกลิขสิทธิ์ย้อนยุคมาดริดยูเวนตุสแมนยูอะไรพวกนั้นนะครับ ถ้าเป็นในนามทีมชาติอะโอเคนะฮะ big time ทีมชาติเนี่ยทำไม่ยาก แต่ก็ต้องดูก่อนว่าทางเกมเนี่ยมีลิขสิทธิ์ของฟุตบอลรายการไหนบ้างนะครับผมอย่างเช่นฟุตบอลยูโรเหรอ หรือว่าการแข่งขันที่ผ่านมาไหมยูฟ่าเนชั่นลีกไหม ถ้ารายการนี้มีโอกาสนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะย้อนยุคไปจนถึงแบบฟุตบอลยูโรฟุตบอลโลกไกลขนาดนั้นนะ ถ้าส่วนตัวผมนะครับ ดูอย่างพวก big time เปดี้ big time คาวิชาควายสเกเลีย big time ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะย้อนไปไม่ไกลมากนะครับ เพราะว่าเป็นรายการที่ทางตัวเกมเนี่ยมีลิขสิทธิ์อยู่ไงนะครับ แต่ถ้าย้อนไปไกลๆเนี่ยไม่แน่ใจว่ารายการดังกล่าวเนี่ยหมดลิขสิทธิ์หมดสัญญาอะไรหรือยังนะครับ แต่ถ้าย้อนมาแค่แบบยูฟ่าเนชั่นลีกอะไรเงี้ยนะอาจจะเป็นไปได้นะครับโรนัลโดร่างนั้นร่างทีมชาติที่ทำผลงานได้ในยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่โดในช่วงวัยปลายๆแล้วก็ตามนะครับผมแต่ถ้าเป็น big time สักการ์ดหนึ่งนะครับผมเราก็เพียงพอใจแล้วเนาะ ลองคิดกันดูนะครับผมก็น่ามีหวังนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมแต่จะมาพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าเนี่ยเดาไม่ได้ว่ะบอกตรงนะครับผมเดาไม่ได้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะฮะอาจจะทำมาก่อนแก้ขัดก่อนอัปเดตก็ได้นะก่อนอัปเดตใหญ่นะครับผมแล้วหลังจากอัปเดตใหญ่ก็ปล่อยให้เป็นพวกการ์ด big big นะครับผมอาจจะเป็นอองลีไหมซีดานโรนัลโดไหมหรือเงี้ยนะเอา big big ไว้ช่วงหลังอัปเดตจะดีกว่าถ้าเป็นผมนะเอาเป็นว่าในวันนี้มันยังไม่มีอะไรชัดเจนมากนะครับผมนอกจากประกาศเมื่อกี้นี้นะฮะที่เกี่ยวกับผลโหวตนะครับแล้วก็จะทำเป็นการ์ดทีมชาตินั่นแหละที่ชัดเจนนะก็ลองคิดกันดูครับว่าจะเป็นโรนัลโดไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นโรนัลโดนะครับดูจากกระแสแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่คนไทยนะต่างชาติก็มีการโหมกระหน่ำให้ช่วยกันโหวตโรนัลโดโรนัลโดโรนัลโดนะ <laughs> น่าจะขาดลอยมั้งนะไม่ใช่แค่แบบที่หนึ่งนะผมว่าน่าจะขาดลอยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ถ้าจากโพสต์จากประกาศนี้ก็คงเป็นการ์ดทีมชาตินั่นแหละนะแต่ว่าจะเป็นผลงานในช่วงเวลาไหนนะครับผมตามเงื่อนไขของทางลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมตามดอกจันนะแต่ถ้าแบบ peak สุดๆไม่ใช่พี่โดไงแบบว่าไม่มีลิขสิทธิ์เลยนะก็อาจจะเป็นอันดับที่2ไง อันดับที่2เป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับหลักๆวันนี้นะครับก็ใครยังเก็บภารกิจโดยเฉพาะพวก Epic Big Time Free นะครับผมยังเก็บไม่ครบก็ไล่เก็บให้ครบภายในวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็มีแพ็คใหม่มาแทนที่หรือไม่ก็จะเป็นช่วงพักผ่อนไหมช่วงพักผ่อนหย่อนใจอาจจะมีกิจกรรมหรือแพ็คให้เราได้เปิดได้เล่นกันไม่เยอะหรือไม่นะครับโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆถ้าเกิดมีอะไรตื่นเต้นเพิ่มเติมอีกนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึงนะครับผมใครไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม